เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนายชาคริต ดิเรกวัฒนชัย รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กร สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยา กรรมการและเลขานุการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ และท่านผู้หญิงจรุงจิตทีฆระ กรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ นำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาดังนี้ นายอาทิตย์เจียมรัตตัญญู ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยวอชิงตันสหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นางสาวพนิตา ศิลปวิทยาดิลก ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาศิลปศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยซิดนีย์ เครือรัฐออสเตรเลีย เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา